จเรตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่นายตำรวจระดับสูงในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้านั้นเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็พัวพันแล้วก็มีส่วนได้เสียกับนายชลิตทองด้วงหรือแป้งนาโหนดค่ะขณะที่ล่าสุดศาลจังหวัดพัทลุงได้ออกหมายจับแป้งนาโหนดเพิ่มอีกหนึ่งคดีนะคะเป็นคดีร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงานค่ะ ศาลจังหวัดพัทลุงออกหมายจับนักโทษชายชาวลิตทองด้วงหรือแป้งนาโหนดซึ่งเป็นหมายจับล่าสุดค่ะหลังจากที่ไม่มารับฟังคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาในคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งแป้งนาโหนดนั้นตกเป็นจำเลยคนที่ห้าในคดีดังกล่าว โดยเหตุเกิดที่ร้านเติมสุวาไรตี้ตำบลปรางหมู่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงเมื่อวันที่ เก้า กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ขณะที่จากการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมแป้งนาโหนดมีคดีมากถึง สิบสี่ คดี อาทิวันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คดีครอบครองอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต วันที่ สาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คดีร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ถัดมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คดีพยายามฆ่า สอง คดี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก่อคดีครอบครองอาวุธสงครามและคดีบุกรุกในเวลากลางคืนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก่อคดีเป็นตัวการในข้อหาฆ่าผู้อื่น และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อคดีก่อคดีพยายามฆ่าผู้อื่น และร่วมกันในข้อหาปล้นทรัพย์ ซึ่งคดีดังกล่าวศาลพิพากษาให้จำคุก ยี่สิบ ปี สิบหก เดือน ซึ่งการก่อเหตุคดีอาชญากรรมของแป้งนาโหนดก็ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงและจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยหลายคดีขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาในชั้นศาลค่ะ ขณะเดียวกันมีรายงานว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งให้จเรตำรวจนั้นตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีนายตำรวจระดับสูงในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าพัวพันและก็มีส่วนได้เสียกับนายแป้งและสงสัยว่ามีส่วนช่วยเหลือนายแป้งในการหลบหนีนอกจากนี้ก็ยังมีรายงานค่ะว่าขณะนี้ทางสำนักงานปปชภาคเก้าอยู่ระหว่างการสืบสวนข้อเท็จจริงในกรณีที่แป้งนาโหนดนั้นเขียนหนังสือร้องเรียนว่ามีนายตำรวจเรียกรับเงิน ห้าหมื่น บาทเพื่อแลกกับการคืนอาวุธปืนและการปล่อยตัวซึ่งเจ้าหน้าที่ปปชอยู่ระหว่างการสืบสวนในทางลับถึงพฤติกรรมของนายตำรวจกลุ่มนี้อยู่เช่นกันค่ะ